สวัสดีครับ พี่คาเรนเองนะครับ จากรายการ Makeup Together ครับ วันนี้ก็จะมา swap จมูกอีกครั้งหนึ่งนะฮะ จะเป็นอีกงานหนึ่งนะ ตอนนี้ก็อยู่แถวแถวรามอินทราอ่านะฮะ ก็จะมีที่ swap จมูกอยู่ด้านนู้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเขาทำกันยังไงเนาะอ่ะ ตอนนี้คิวว่างเดี๋ยวไปดูกันครับ
เงยหน้านะคะ นิดนึงนะ อืม เดี๋ยวกลืนน้ำลายอ้าปากนะคะ
โอเค อ้าปากเลย
เรียบร้อยจ้ะ
โดนทุกวันเลยครับ
มันคงไม่เป็นแล้วล่ะ
เรียบร้อย กลับได้เลยใช่ไหมครับ
เอาไม่ได้ค่ะ
ขอบคุณครับ เรียบร้อย สะใจจริงๆ ไปกลับบ้านกัน
The next day.
ครับสำหรับวันที่สองนะฮะก็คือการ fitting นะครับ วันนี้เราก็จะมา fitting กันนะฮะ fitting ก็คือการทดลองแต่งหน้าทำผมแล้วก็ใส่เสื้อผ้าให้ทางผู้กำกับให้ลูกค้าเขาดูนะฮะพอถึงวันจริงก็เราก็จะได้ทำได้เลยไม่ต้องมาแก้อะไรกันอีกนะครับ วันนี้เราก็มา fitting กันที่บริษัทเขาเลยนะฮะก็เป็นบริษัทที่พูดตรงๆว่าสวยมากอะเป็นแนว loft อย่างที่พี่คาเรนชอบเลยนะฮะ
ก้นที่แบบว่าเป็น Google Map เลยพี่
จริงเหรอ
จริง
ลายเหรอ
เพราะว่าไอเดือนหนึ่งอะผมน้ำหนักขึ้นห้ากิโลอะพี่
โอ้
อุ้ยผู้ชาย ดีค่ะ อันนี้เป็นบรรยากาศห้องอาหารนะครับ แต่ว่าสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวน้ำมาให้ค่ะ
ขอบคุณนะแม่ ซื้อหวยอะไรอ่ะ
ได้เลขบ่
ฮะ
แปดแปดหนึ่งแม่ว่า
อุ้ยมันอั้นน่ะ
แม่ได้ได้อันนี้มาตอนที่ไอ้ดูรายการนั้นนั่นไหมที่ไอ้ผู้ชายที่
Seven hours later.
วันนี้ก็มาถ่ายงานกันที่ มูนสตาร์สตูดิโอ โรงห้านะครับ ตอนนี้ก็เมื่อกี้ก็ภาพที่เห็นก็คือเพิ่งจะ สวอปจมูกไปนะฮะ แล้วก็ผ่านแล้วเรียบร้อยนะฮะ ก็เข้ามาที่ห้องแต่งหน้า เมื่อกี้เนี่ยเราไปสวอปกันที่โรงสี่ แต่ว่าตอนนี้เรามาแต่งหน้ากันที่ โรงห้าก็จะเดินทะลุกันมานิดนึงนะฮะ เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศ สตูดิโอโรงห้าว่าเป็นยังไงนะครับ ไปไปดูบรรยากาศกัน อันนี้ก็จะเดินทะลุจาก โรงที่สี่มาโรงที่ห้านะครับ อันนี้ก็จะเป็นห้องอาหารเมื่อกี้นี้นะฮะ เมื่อกี้เจอ พี่ขวัญแม่บ้านนะฮะ ก็ถามหวยก็นิดนึงวันนี้หวยออกนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นด้านหน้านะครับ ด้านหน้าของถนนที่เขาเอารถมาจอด ของสตูห้านะครับ ประมาณนี้ ครับ อันนี้ก็จะเป็นอาหารเช้านะครับ ที่น้องๆไปหยิบมาให้นะฮะ ก็จะมีข้าวขาหมูนะฮะ แล้วก็มีบะหมี่ของพี่กเลนก็เป็นขาหมูครับ เลิศ ครับ เมื่อกี้พี่กเลนก็เดินไปดู กาแฟเย็นนะฮะ จะสั่งกาแฟเย็นแต่ว่าวันนี้เขางดเสิร์ฟน้ำแข็ง อดเลยอ่ะ เรากินกาแฟเย็นไม่เป็นไร เดี๋ยวเราสั่งแกร็บเอาวันนี้นะฮะ สั่ง อเมซอน เลยดีกว่า
มันไม่รู้ว่าได้ผลไหมจนกว่าจะรู้จนกว่า
ครับ ตอนนี้ก็ กำลังแบบวางเฟรมอยู่นะฮะ ยังไม่ได้ถ่ายจริง เดี๋ยว จะมีน้องที่ยังแต่งหน้าไม่เสร็จสมบูรณ์ เขามาให้เราแต่งหน้าอีกรอบหนึ่งนะฮะ โอเค เมื่อกี้ก็เข้าไปดูแล้วสวยงามไม่มี ข้อติใดๆนะฮะ นะเดี๋ยวน้องเขาจะใกล้เข้ามาละ ครับ แต่ว่าแต่งหน้ากันอีกรอบหนึ่งครับ
ถือมีดจนเกียดรอพอหน้าหมู่บ้าน อย่าสั่นเลยอย่าสั่นกูนิ่งสุดแล้วกูนิ่งสุดแล้ว
เออทำไมต้องก้มหน้าด้วยเนาะ
เออ แล้วถ่ายรูปนะ อ้วน หน้าบวมแบบ สักทีเถอะกูเก่งจนเยี่ยวเหนียวแล้วเนี่ย
ครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะเสร็จงานแล้วนะครับ อีกแป๊บหนึ่งเขาน่าจะปล่อยแล้วล่ะฮะ อ่า คือจริงๆงานนี้ก็จะมีดารานะครับ แต่ว่าเขาจะไม่ถ่ายกับดารานะฮะ เพราะว่า อ่า เขาก็เป็นห่วงเรื่องสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เขาก็จะเอาแบบ ดาราท่านนั้นเนี่ยมาแปะกับน้องๆอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ครับ ก็อีกแป๊บนึงก็คงจะปล่อยแล้วล่ะ ครับ วันนี้ก็สี่ห้าโมงไม่เกินนี้ก็คงเสร็จครับ ชอบความหงายมากเลย เหนื่อยไหมครับพี่ปาร์ค แรง ครับ บ่ายๆแม่ขวัญเขาก็จะเดินมาแจกขนมนะครับ วันนี้ก็จะเป็นชิฟฟ่อนเค้กครับ ตอนนี้ก็ ใกล้เสร็จแล้วนะฮะ ช็อตสุดท้ายแล้วนะ อีกแป๊บหนึ่งก็จะเสร็จแล้ว แต่ผมแย่มากเลยดูสิ โอเค เป็นไงบ้างคะ เหนื่อยไหมเนี่ย
สนุกมากเลยค่ะ
เป็นไงคะลูกเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยค่ะ ไม่เหนื่อยเลยค่ะ
เหนื่อยไหมคะ
ไม่เหนื่อยครับ
เหนื่อยไหมจ๊ะลูกสาว
ไม่เหนื่อยค่ะ ช่างแต่งหน้าดี
แหล่ ไปแล้วล่ะ บ๊ายบาย
เจอกันใหม่นะคะสวัสดี
สวัสดีค่ะ กันบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เจอกันงานหน้าเนาะ บ๊ายบายตัว
บ๊ายบายแต่ว่าดีๆนะคะ
ค่ะ ครับก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคลิปการทำงานในครั้งนี้นะครับ ขอขอบคุณทุกๆคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ แล้วก็ยังไงก็ฝากกด Subscribe Like Share แล้วก็กดกระดิ่ง Ring My Bell ไว้ด้วยนะครับ รักษาสุขภาพกันทุกคนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ